นะคะ เล่มนี้นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ เก้าจุดห้า นิ้วนะคะ สวย พอดี คนเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบใหญ่มาก ยาวมากนะคะ ผมจะขยับหน่อยเลยวะ มันเบลอมันก็ซ้ำนี้ละ เอาอันนั้นเล่มที่เจ็ด แปด เก้า สิบไปใส่บุเรียงเอานะคะเด้อ เก้าจุดห้า นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ หก มิล แม่นบอกว่า ห้าจุดห้า ด้ามนะคะ จะอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด นิ้วนะคะ ปึ๊บปึ๊บนะคะ เล่มนี้ไม่มีฝัก เล่มนี้ไม่มีฝักนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ ฟูลแท้งนะ สวยนะ เล่มนี้นะคะ ทิ้งผิวไฟนะคะ เหล็กแหนบนะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ มา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถ้วนนะคะ รวมส่งนะ ปลายทางเพิ่มหนึ่งร้อย ปึ๊บ มาเล่มที่สอง โบวี่ โบวี่ เอ้า นะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ ฟูลแท้งนะคะ โบวี่ นะคะ เบิ่ง ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ สิบ นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ สองจุดสี่ นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ ห้า มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวจะอยู่ที่ ห้าจุดหก นิ้ว ไม่มีฝักนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ ฟูลแท้งไม่มีฝักนะคะ ลูกค้า เล่มนี้ หนึ่งพันสองร้อย อ้าว ค่าขัด เพิ่มอีกหนึ่งร้อยให้ อันนี้พันสอง อันนี้พันสาม มันบอกบ่แม่น อันนี้พันหนึ่งร้อย อันนี้พันสอง เออ เล่มที่เก้า กระดาษบ่มีพอเลยเด้อลูกค้า เก้า มื่นจะสิไลอีกรอบหนึ่งเก้านะคะ เล่มที่เก้าตัวนี้จะเป็นทำเป็นฉลุรังผึ้งนะคะ สวยนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ ฟูลแท้งนะคะ อ่า ตัวนี้นะ สวยงามนะคะ เหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่แป๊บสิบนิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ สองจุดสอง นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ ห้า มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวจะอยู่ที่ ห้าจุดหก นิ้วนะคะ เล่มนี้ไม่มีฝักนะคะ มา หนึ่งพันสองร้อย นะคะ เอามาลดให้หน่อยเลยนะคะ เล่มนี้ เล่มที่สิบนะคะ หนึ่งพันสองร้อยจนหมดเลยอ่ะลูกค้าจะเอาอยู่ปะ เล่มละหนึ่งพันสองร้อยหมดเนี่ย เหมาจ่ายไปเลย สิบจุดสามนิ้ว <coughs> ความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดสามสันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ ห้ามิลด้ามยาว ด้ามยาวจะอยู่ที่ ห้าจุดแปดนิ้วนะคะเล่มนี้โอ้เล่มนี้จะเป็นด้ามไม้ประน้ำประดู่หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะคะ ประดู่ลมนะคะหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะคะเล่มนี้ไม่มีฝัก โบวี่ ทิ้งผิวไฟนะคะกรีดใบมีดนะ ร่องเลือดนะคะด้ามไม้พยุงนะคะ นะคะ ฟูแท้ง นะคะ สวย สวยมากเลยจุงค่ะ ห้าเมตร ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ เก้าจุดแปด นิ้วนะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ สองจุดสอง สันหนาจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า มิลนะคะด้ามยาว ด้ามยาวจะอยู่ที่ ห้าจุดหก นิ้ว มีดอย่างเดียวนะคะ เอ้า หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ